โหดกว่านี้มีอีกไหม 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 <laughs> เออ เอ้ย เอามันห่างไปข้างนึงรถรถเนี่ย รถพังไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับคอนเซปต์เดิมนะครับผม มันจะลงไปให้คุณแน่ <laughs> โอ้ โอ้ โอ้ไปสองครับผม ไปโต <laughs> ดันแล้วมันจะลวดบานเนี่ย เอาเด็กกับไปเจ้า เออ สวัสดีครับผม คือเก่าครับพี่น้องคือเก่า คือเก่าพี่น้องคือเก่า อ่าครับพี่น้อง หลังจากที่ล่มแล้วแล้วนะครับผม กลับมาเมืองเพิ่นเก็บครับป่ะเนี่ย เก็บในชียาก็ตอนเอาเอาเอาลงเลยพี่น้องเนาะมันต้นใหญ่เลยมันนอนลงล่ะ โอ้เอาพี่น้องไป โอ้เตะ เตะเออ <laughs> โอ้ รถพังไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ โอ้โหที่ลีวะ ล้มลงแล้วเอาไปง่าก็ตอนตอนปั๊มได้พี่น้องต้นไม้โอ้ โอ้ก็จะโพดโพดเอา โอ้แน่นอนลงบนนี่ลีเว้ย เอา เด็กมันก็ไปรถเขามีไปใส่งานใส่มันก็ไปเอาเบิ้ลสองเลยบาทเนี่ย โหดกว่านี้มีอีกไหม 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 <laughs> เออ เอ้ย เอามันห่างไปข้างนึงรถรถเนี่ย รถพังไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับคอนเซปต์เดิมนะครับผม ยังคงใช้ได้นะครับกับทีมงานต่อต้มรถไถกับเสียปอนนะครับผม นี่ครับผมทีมงานเสียเบียร์นะครับวันนี้ได้มีโอกาสได้มาขอทายเพื่อนนะครับ เออ นะครับ อุบลราชธานีนี่แหละเขาว่าของดีอุบลราชธานี เอ้ยเหมาเบิ้ลสองเลยพี่น้องเป็นไง เป็นไง เป็นไง เหมาเบิ้ลสอง โอ้เมื่อนี้มาพอ จะจัดที่เด็ดให้เลยเนาะ โอ้โอ้ โอ้ มันจะลงไปให้คุณแน่ <laughs> โอ้ โอ้ โหดอีหลีครับผม โหดอีหลีโหดอีหลีโหดอีหลอเลยครับ เอาลงไปให้คุณบ่ มันจะเอาลงให้คุณท่าน โอ้ เน็ก บึ้ม เป็นไดพี่น้อง โหดพ่อบอครับผม โหดกว่านี้มีอีกไหมโหดกว่านี้ก็ไม่โค่แล้วพี่น้องเอ้ย เป็นไดคุณน่ะ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เอาบานเก็บเข้าไปบานเหอะมัน โอ้ เสียงยังระบาดเนี่ย โอ้ นึกว่ามัน เสียงเอียงที่แท้งาไม่หัก <laughs> หักดังแห้งเลย ไปแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยนะครับผม เอาดันแล้วก็ถมที่ระบาดเนี่ยเอา เออดันแล้วก็ถมมาเนี่ยโอ้เด็ก โอ้สุดจัดสุดจัด เออ ให้สองให้สองพี่น้องให้สอง โอ้แน่นอนน้องคนครับ สุดยอดสุดยอด ยังพักกันเล่นต่ออีกแล้วทางคุณ โอ้ ให้สองครับผม ไปโต <laughs> ดันแล้วมันจะลวดบานเนี่ย เอาเด็กเข้าไปเจ้า เออ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็พามาชมต่อต้อมรถไถนะครับเก็บต้นไม้นะพี่น้องหลังจากที่ล้มลงไปแล้วนะครับผม พอหายขั้นตีนขั้นมือนะพี่น้องเนาะ โอ้ ผมก็รุ่นเป็นรุ่นนะครับ ผมก็บ่เคยเห็นจริงๆนะพี่น้องโหดอีหลีโหด โหดสมคำลำลือดีนะครับผม เอาโอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ผมจะพาไปทายคันใดไปทายอยู่ใสนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะไม่ได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ